กองพลหนาราบพี่สาและกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีขอบรรยายสรุปการปฏิบัติงานที่สำคัญเพื่อกโกนาราบดังนี้ภารกิจและการจัดหน่วยกองพลหนาราบพี่สามเป็นกองพลทหารราบมาตรฐานมีหน้าที่ในการเตรียมกําลังและใช้กําลังปัจจุบันมีพลตรีน,นรทิพย์โพยนอกเป็นผู้บัญชาการกองพลหนาราบพี่สากองพลหนาราบพี่3ามีการประกอบกําลังและที่ตั้งหน่วยดังนี้กองบัญชาการกองพลและหน่วยขึ้นตรงมีที่ตั้งอยู่ในค่ายสุร,รนารีและค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสําหรับหน่วยรองประกอบด้วย กรมหารราบที first, you, oh ่สาและกองพันหาราบที่1ตั้งอยู่ที่ค่ายลิตศรีวราจังหวัดสกลนครกองพันหาราบที่สองตั้งอยู่ที่ค่ายสุรนารีจ <S teen. S 2> ังหวัดนครราชสีมากองพันหาราบที่3ตั้งอยู่ที่ค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดนครพนมกรมหารราบที่8และกองพันหาราบที่สตั้งอยู่ที่ค่ายศรีราชเดโชชัยอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นกองพันหาราบที่1ตั้งอยู่ที่ค่ายศรีสองรักจังหวัดเลยกองพันนาราบที่สองตั้งอยู่ที่ค่ายมหาศักดิ์พลเสบอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นกรมหารราบที่13 ตั้งอยู่ที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีกองพันทหารรับที่1 2และ3มีที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีกรมทหารปืนใหญ่ที่3กองพันทหารปืนใหญ่ที่3และกองพันทหารปืนใหญ่ที่103มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมากองพันทหารปืนใหญ่ที่8ตั้งอยู่ที่ค่ายศิราชเชชัยจังหวัดขอนแก่นและกองพันทหารปืนใหญ่ที่13ตั้งอยู่ที่ค่ายยุทธศินประสิทธิ์จังหวัดอุดรธานี กองพลอาราชที่สเป็นหน่วยงานหลักในการจัดกําลังออกปฏิบัติภารกิจใน2บทบาทได้แก่กองกําลังศุลศักดิ์มนตรีกองอาํานวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค2ส่วนแยกหนึ่งโดยได้บูรณาการภารกิจทั้ง2บทบาทเพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานและเพิ่มประสิทธิภาพในทุกภารกิจโดยกองกําลังศุลศักดิ์มนตรีมีประวัติความเป็นมาดังนี้ในปีพุทธศักราช2521สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยที่ติดกับประเทศข้างเคียงได้มีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นเป็นประจำในหลายพื้นที่พื้นที่บางแห่ง ได้มีกลุ่มชนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลของประเทศนั้น,น,นลักลอบเข้ามาหลบซ่อนและซ่องสมกำลังอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทยเป็นครั้งคราวเป็นเหตุให้มีการสู้รบระหว่างกองกำลังของรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านกับกลุ่มชนที่เป็นปฏิปักษ์อยู่เสมอในพื้นที่บางแห่ง ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ไปซ่องสมกําลังเป็นฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านแล้วนํากําลังรุกล้ําเขตแดนเข้ามาทําการโจมตีปล้นสะดมราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนตลอดจนใช้กําลังบังคับกวาดต้อนผู้คนให้อพยพออกไปจากประเทศไทยเพื่อดําเนินการตามวัตถุประสงค์ของเขารัฐบาลไทยในขณะนั้นได้มีคําสั่งสํานักนายกรัฐมนตรีเฉพาะที่ 97/ ทบ .2521 เรื่องการป้องกันชายแดนโดยมอบให้กองทัพบก แต่งตั้งผู้บังคับบัญชารับผิดชอบการป้องกันพื้นที่ชายแดนทางบกที่มีเหตุการณ์อันอาจกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงปลอดภัยมีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาและสั่งการต่อหน่วยกำลังและเจ้าหน้าที่ทั้งสิ้นที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆต่อมาเมื่อวันที่15มิถุนายน2523กองทัพประชาชนลาวได้ยิงเรือลาดตระเวนลำน้ำของหน่วยปฏิบัติการตามลำน้ำโขงที่บ้านปะโคอำเภอเมืองจงังหวัดหนองคาย ทำให้รัฐบาลไทยต้องสั่งปิดพรมแดนซึ่งติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทั้งหมดสถานการณ์ชายแดนไทยลาวเกิดความตึงเครียดประกอบกับกําลังทหารเวียดนามได้เคลื่อนย้ายเข้ามาในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและวางกําลังตามแนวลําน้าโขงเป็นการแสดงการข่มขู่ไทยและมีท่าทีจะรุกล้ำอธิปไตยของไทยจากเหตุการณ์ดังกล่าวกองทบบัพบกจึงได้อนุมัติให้จัดตั้ง ที่บัญชาการกองพลนาราพิสามส่วนหน้าขึ้นที่ค่ายรามสุนอําเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่29กรกฎาคม2523ต่อมาได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกองกําลังสุรศักดิ์มนตรีเมื่อวันที่1ตุลาคม2538จนถึงปัจจุบันและได้เปลี่ยนชื่อค่ายเป็นค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดาเมื่อวันที่22สิงหาคม2540กองกําลังสุลศักดิ์มนตรี เป็นหนึ่งใน7็ดกองกําลังป้องกันชายแดนของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกรับผิดชอบพื้นที่5จังหวัดชายแดนด้านปีกซ้ายติดกับกองกําลังผาเมืองด้านปีกขวาติดกับกองกําลังสุรนารีรวมกว้างด้านหน้า804กิโลเมตรโดยแนวชายแดนเป็นลําน้ําทั้งหมดประกอบด้วยแม่น้ําเหือง135กิโลเมตรแม่น้ำโขง669กิโลเมตรมีเกาะดอนต่างๆ119ดอนจุดผ่านแดนทาวร11แห่งจุดผ่อนปรนทางการค้า13แห่ง และท่าข้ามตามธรรมชาติ169แห่งโดยจัดกำลังประกอบด้วยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพานที่21หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคายและเขตนอครพนมหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตะเวนชายแดนที่23และ24สําำหรับสถานการณ์ภัยคุกคามด้านการทหารน,นั้นโดยปัญหาในพื้นที่ส่วนใหญ่เกิดจากความไม่ชัดเจนของเส้นเขตแดนทางน้ำหากวิเคราะห์มูลเหตุปัจจัยปัจจุบันมีเพียงความขัดแย้งในเรื่องต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์บนเกาะดอนซึ่งเป็นปัญหาในระดับพื้นที่ อย่างไรก็ดีปัจจุบันแนวโน้มสถานการณ์ความขัดแย้งยังอยู่ในสภาวะที่สามารถควบคุมได้ยังไม่มีสิ่งบอกเหตุว่าจะเกิดความขัดแยง้งจนนําไปสู่การใช้กําลังขนาดใหญ่และอีกหนึ่งปัญหาสําคัญคือสถานการณ์ภยัยคุกคามรูปแบบใหม่โดยเฉพาะการลักลอบนําเข้ายาเสพติดตามแนวชายแดนการลักลอบนําเข้าส่งออกสินค้าหนีภาษีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและการกระทําผิดกฎหมายอื่นๆตามแนวชายแดนยังมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงและตรวจพบการกระทําผิดอยู่บ่อยครั้ง จนนำไปสู่การประกาศเป็นพื้นที่พิเศษตามมาตร,รา5วงเล็บ10อาจสืบเนื่องมาจากพื้นที่ปฏิบัติการของหน่วยที่มีเขตแดนเป็นชายแดนทางน้ำทั้งหมดรวมความยาว804กิโลเมตรบางบริเวณและบางพื้นที่สามารถที่จะอาศัยช่องว่างจากการตรวจการของเจ้าหน้าที่ลักลอบข้ามผ่านโดยใช้เรือขนาดเล็กหรือลักษณะการเดินข้ามได้ ซึ่งลักษณะชายแดนไม่มีลักษณะเป็นป่าภูเขาคล้ายภูมิประเทศภาคอื่นของไทยแต่เป็นลักษณะพื้นที่บ้านเรือนราษฎรและพื้นที่ที่มีความเจริญทางเศรษฐกิจทําให้ยากต่อการเฝ้าตรวจและแยกกลุ่มขบวนการที่มักแอบแฝงตลอดจนมีถนนและเส้นทางที่เชื่อมต่อจากแนวชายแดนที่กลุ่มขบวนการใช้ในการหลบหลีกการสกัดกั้นของเจ้าหน้าที่เพื่อลักลอบนําสิ่งผิดกฎหมายเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศการปฏิบัติในบทบาทของกองกําลังป้องกันชายแดน โดยการปฏิบัติภายใต้กรอบพันธกิจ5ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกมีการปฏิบัติที่สําคัญดังนี้พันธกิจที่1การเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนให้ความสําคัญงานด้านการข่าวโดยให้มีการจัดประชุมโต๊ะข่าวเพื่อติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของกองทัพประชาชนลาว ของกลุ่มเพื่อขายยาเสพติดในพื้นที่โดยการนําเครื่องมือหลักที่มีอยู่ทําการรวบรวมและตรวจสอบข่าวสารที่เกิดขึ้นรวมถึงการสแสวงประโยชน์จากข่าวภาพประชาชนที่ชุดงานมวลชนในสายงานกองอํานวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค2ส่วนแยกหนึ่งได้จัดตั้งขึ้นการปรับปรุงและพัฒนาแผนปะชิญเหตุ17แผนตลอดแนวชายแดนอีกทั้งร่วมบูรณาการกับส่วนราชการองค์กรต่างๆและประชาชนในพื้นที่ดําเนินการฝึกซักซ้อมอุยพประชาชนตามแผนปะชิญเหตุของหน่วย เพื่อให้ประสานสอดคล้องระหว่างหน่วยทหารและฝ่ายพลเรือนพันธกิจที่2การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนโดยร่วมกับจังหวัดและอำเภอจัดระเบียบจุดผ่อนปลนทางการค้าจัดระเบียบเรือและจุดจอดเรือเพื่อควบคุมและจำกัดเสรีในการปฏิบัติของกลุ่มขบวนการการจัดตั้งเครือข่ายกำลังประชาชนเพื่อเตรียมคนและพื้นที่ให้มีความพร้อมสำหรับการช่วยเหลือประชาชนตามแนวชายแดนได้มีการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคผ้าห่มกันหนาว ไม้เท้าให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและราษฎรในพื้นที่รวมทั้งได้มอบอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์เพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่ชายแดนของไทยอย่างต่อเนื่องพันธกิจที่ 3. การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนบูรณาการจัดการประชุมโต๊ะข่าวแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและข้อมูลที่ได้จากการตรวจยึดจับคุมในพื้นที่พัฒนาผังเครือข่ายและร่วมกันกำหนดพื้นที่เพ่งเล็ง โดยจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีเข้าปฏิบัติตามภาพข่าวที่ปรากฏพร้อมได้นํากําลังประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรมร่วมสกัดกั้นการกระทําผิดกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนอย่างเป็นรูปธรรมโดยมุ่งเน้นการทําลายเครือข่ายเพื่อทําลายต้นตอของกลุ่มกระบวนการอย่างมีประสิทธิภาพนําไปสู่การจับกลุ่มการกระทําผิดในพระราชบัญญัติต่ตางๆดังนี้การตรวจยึดจับกลุ่มยาเสพติดตามแนวชายแดนได้จํานวนหลายล้านเม็ดมีการจับกลุ่มจาน,นวนมากได้แก่อ,อําเภอท่าอุเทนอาเภอท่าพนมจังหวัดนครพนม อำเภอบึงโขงลงจังหวัดบึงกาฬการจับกลุ่มลักลอบผู้นำเข้าส่งออกสินค้าหนีภาษีมีการจับกลุ่มจำนวนมากในพื้นที่อำเภอบ้านแพงอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารโดยสินค้าส่วนใหญ่เป็นการลักลอบนำเข้ากระเทียมหอมหัวแดงและบุหรี่ผิดกฎหมายการจับกลุ่มผู้ลักลอบโจรกรรมและส่งรถข้ามแดนโดยพื้นที่ที่มีการจับกลุ่มจำนวนมากในพื้นที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย อำเภอท่าอูเทนอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมการจับกลุ่มการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมีการจับกลุ่มจํานวนมากในพื้นที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยอำเภอท่าบ่อจังหวัดนอง g คายและอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมการจับกลุ่มผู้กระทําผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้มีการจับกลุ่มจํานวนมากในพื้นที่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยและอำเภอสังคมจังหวัดนองคาย พันธกิจที่4การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านมุ่งเน้นขับเคลื่อนการพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน2ระดับได้แก่ระดับผู้บัญชาการกองกําลังสุรศักดิ์มนตรีกับเจ้าแขวงและระดับผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมกับหัวหน้ากองบัญชาการทหารแขวงนําไปสู่การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกันที่ผ่านมาได้จัดประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเป็นประจําทุกเดือน และดำเนินการประชุมชุดประสานงาน5จังหวัดชายแดนของไทยและเขตภาคกลางของสอปปลาว5แขงงวง1นครหลวงมาร่วมกันกำหนดกรอบทิศทางความร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆตามแนวชายแดนพร้อมทั้งขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแยง้งโดยยึดถือการรักษาอาธิปไตายและผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักจนนำไปสู่การจัดกิจกรรมร่วมกันประกอบด้วย ทำการาะัตะเวนร่วมกันทางบกและทางน้ำเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนมีการพัฒนาสัมพันธ์และจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ร่วมกันอาทิมอบอาคารเรียนมอบอาคาราอเนกประสงค์โรงอาหารอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนการสอนและพันปลานินจิตระดาพระราชทาน <millionaire> water, ให้กับนักเรียนและประชาชนตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศรวมถึงการทำการปลูกป่าอาเซียนร่วมกันพร้อมกับจัดแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทหารตามแนวชายแดน ขับเคลื่อนการบูรณาการโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนของศูนย์ปฏิบัติการกองทบบัพบกได้นาผ,ผลผลิตจากโครงการทหารพันธีไปแจกจ่ายและขยายผลให้กับราษฎรทั้งสองประเทศพันธกิจที่5การปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกันใช้หน่วยสนับสนุนโดยตรงทําการพิสูจน์ทราบที่ตั้งการวางกําลังของกองทัพประชาชนลาวตรวจสอบความเคลื่อนไหวอากาศยานทางทหารโดยการประสานข้อมูลกับกองบังคับการควบคุมที่2หน่วยประชาการสงครามพิเศษ ในบทบาทของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค2ส่วนแยกหนึ่งมีภารกิจในการวางแผนอำนวยการประสานงานกำลังพลเรือนตำรวจทห,หารในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน10จังหวัดเพื่อรักษาความมั่นคงภายในและรักษาความสงบเรียบร้อยเสริมสร้างให้เกิดความมั่นคงและความสงบสุขของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบดำเนินการสกัดกั้นการกระทําผิดกฎหมายทุกรูปแบบเพื่อแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีผลการปฏิบัติที่สําคัญประกอบด้วย ด้านการเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ดําเนินการจัดประชุมหาหรือป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักลอบดูดทรายการลักลอบนําเข้าสินค้านอกทางอนุมัติตลอดจนการป้องกันและแก้ไขปัญหาเส้นเขตแดนตามลําน้าโขงในพื้นที่รับผิดชอบร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลการให้ข้อเสนอแนะนําไปสู่การขับเคลื่อนการปฏิบัติงานให้มีความประสานสอดคล้องและสร้างเสริมความเข้าใจระหว่างหน่วยงาน อันจะทําให้เกิดการปฏิบัติงานในห่วงต่อไปมีประสิทธ,ธิภาพและเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปอีกทั้งยังทําให้การปฏิบัติเป็นไปในทิศทางเดียวกันเพื่อตอบสนองตามนโยบายและข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทบกในการแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างยั่งยืนด้านการบรรเทาสาธารณาภัยในพื้นที่หน่วยได้จัดกำลังพลและยุโทโธปกรณ์ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีโดยในปีที่ผ่านมา ได้ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยและซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกองทัพบกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นตน้นพร้อมทั้งได้บูรณาการส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนให้ความช่วยเหลือในลำดับต่อไปทั้งนี้การดําเนินการดังกล่าวได้ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนทําให้สถานการณ์ได้คลี่คลายกลับสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ยังรับผิดชอบศูนย์และโครงการศริลปะชีพ9แห่งโครงการป่ารักน้ํา1แห่งและโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเทอิดพระเกียรติ1แห่งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนให้เป็นไปตามพระราชาสวัีที่ต้องการให้รัษฎรมีรายได้ฟื้นฟูธรรมชาติสืบสารประเพณีและตามที่โครงการทหารพันธีกองพลอาราบที่สาม ได้รับพระราชานุญาตจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้จัดตั้งศูนย์โครงการจำนวน3ศูนย์และหนึ่งโครงการดังนี้ศูนย์ผลิตพันกบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือศูนย์ผลิตพันสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือศูนย์ผลิตพันปลาน้ําจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือ และโครงการผลิตเม็ดพัน์ผักพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้น,พนที่อีสานเหนือโดยในห่วงที่ผ่านมาหน่วยได้ดําเนินโครงการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้เป็นแหล่งผลิตแหล่งการเรียนรู้ให้กับประชาชนรอบค่ายและพื้นที่ชายแดนที่สนใจลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนต่อไปตามที่กองกําลังสุลศักดิ์มนตรีได้จัดกิจกรรมสุลศักดิ์มนตรีอาร์มี่รัน2024วิ่งนี้เพื่อน้นองชายแดนครั้งที่1โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อนารายได้คงเหลือจากการดําเนินการจัดหาอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนชายแดนที่ขาดแคลนสําหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการภาครัฐและภาคเอกชนองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนในการสนับสนุนและประชาสัมพันธ์กิจกรรมอย่างก,กว้างขวางรวมถึงผู้สมัครวิ่งเป็นจํานวนมากและในโอกาสที่ผู้บัญชาการทหารบก ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการดําเนินการของหน่วยป้องกันชายแดนหน่วยได้นารายได้คงเหลือจากการจัดกิจกรรมวิ่งจัดหาและมอบอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาเสื้อนักเรียนให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านพกนิ้วอําเภอเชียงคานจังหวัดเลยร่วมกับจิตอาสาเยาว,วชนในพื้นที่และเครือข่ายมวลชนในพื้นที่สร้างความประทับใจรวมถึงบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมวิ่งนี้เพื่อน้องชายแดนครั้งที่หนึ่งอีกด้วยจากภารกิจที่บรรยายไปข้างต้นแล้วนั้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่หล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงตามแนวชายแดนดังนั้นบทบาทของกองกําลังป้องกันชายแดนนอกจากจะเตรียมเผชิญสถานาการณ์กับภัยคุกคามด้านการทหารแล้วยังต้องรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่โดยเฉพาะยาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาหลักในพื้นที่ในการบ่อนทําลายทรัพยากรมนุษย์เศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศชาติกองกําลังศุลศักดิ์มนตรียังคงยึดมั่นที่จะปฏิบัติงานเพื่อชาติศาสตร์พระมหากษัตริย์และประชาชนสื่อไป กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีขออนุญาตนำเรียนเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ครับ